ไป ตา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  อ้าวไม่ได้หนีไปไหนครับ นี่คือรายการ Culture Shake กับผมเต๋อรัตนันนะครับ วันนี้จะพูดถึงการหยิบเก่าเล่าใหม่ของผู้กำกับสุดกวนเควนติน ตารันติโนครับ เอาละวันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะพูดถึงเควนติน ตารันติโนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเขียนบท เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ รวมไปถึงเป็น cinephile หรือว่าคนที่รักหนังนะครับที่มักจะหยิบจับเอาของเก่าๆ แต่ว่ามาเล่าใหม่ทุกๆ ครั้งในการทำหนังของเควนตินเองที่เขาไปหยิบของเก่ามาเล่าใหม่เนี่ยมันสร้างเคมีสร้างหมุดหมายที่มันสำคัญมากๆ ให้กับคนดูอย่างเรา และประวัติศาสตร์ของวงการภาพยนตร์ครับอยากจะย้อนกลับไปนะฮะจริงๆ สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้เนี่ยจะพูดถึงแรงบันดาลใจหลักๆ ของภาพยนตร์ที่ผมคิดว่า mass ที่สุดของเควนติน ตารันติโนนั่นก็คือ Kill Bill นั่นเองนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึง Kill Bill ย้อนกลับไปดูที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการหยิบเก่าหรือว่าเล่าประวัติศาสตร์ใหม่อะไรยังไงบ้างในภาพยนตร์ของเขานะครับอันนี้ spoiler alert นะฮะเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของหนังถ้ายังไม่ได้ดูไปดูหนังก่อนก็ได้จ้า Django Unchained นะครับผมในยุคนั้นเองเนี่ยผมอาจจะบอกความชัดเจนของอิสรภาพของเสรีชน หรือว่าทาสแอฟริกันในอเมริกาไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้ เพราะว่าหลายคนเชื่อว่าทฤษฎีนั้นมีอยู่จริง ก็คือในช่วงที่เมอร์เซียแคนดี้หรือว่าเลโอนาร์โด ดิคาปิโอเนี่ยนะฮะทุบแก้วแล้วก็พยายามจะอธิบายเรื่องราวเกี่ยวข้องกับทฤษฎีที่ว่าด้วยกะโหลก หรือว่ากระดูกสามชิ้นที่ด้านหลังของเนื้อกะโหลกที่บอกความแตกต่างระหว่างแอฟริกันและก็คนขาวเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เรื่องจริงจ้ะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่เขาเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งนั่นคือ Inglourious Basterds นะครับผม
Gonna be doing one thing, one thing only, killing Nazis.
ซึ่งหลายคนรู้อยู่แล้วว่าจุดจบของสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะมันจบลงยังไง แต่ว่าในหนังเรื่อง Inglourious Basterds เนี่ยคือจัดให้ผู้นำที่เป็นผู้นำชนชั้นสูงๆของฝั่งพรรคนาซีเยอรมันเนี่ยเข้ามารวมตัวกันอยู่ในโรงหนัง เผาโรงหนัง แล้วก็ถล่มยิงปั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 งสะใจคนดูไปนะครับผมซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาโฟกัสกันนะฮะเป็นเรื่องแรงบันดาลใจของอย่างที่ผมบอกไป ภาพยนตร์ที่ผมเชื่อว่าน่าจะ mass ที่สุดแล้วของเควนติน ตารันติโนนะครับ Kill Bill Volume one and Volume two จุดแรกนะครับผมที่หลายคนคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจเป็นเพราะว่าการที่เควนติน ตารันติโนเองประวัติผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ถ้าเป็นแฟนของผู้กำกับคนนี้คือเขาเคยทำงานร้านวิดีโอมาก่อน เพราะฉะนั้นเควนติน ตารันติโนเนี่ยถือว่าเป็น cinephile หรือคนรักภาพยนตร์ตัวยงที่ดูหนังมาแล้วทุกประเภททุกแบบนะฮะคือ เอาเป็นว่าหนังพี่เจ้ยอะเควนตินก็เคยดูแล้วนะเออเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วหนังเรื่อง Kill Bill เองเนี่ยมันเป็นการยำใหญ่นะฮะของหนังจีนกำลังภายในทั้งแบบที่เป็นกังฟูธรรมดา แล้วก็หนังจีนกำลังภายในของ Shaw Brothers เองนะครับรวมไปถึงหนังญี่ปุ่นเลือดสาดหนังคาวบอยสปาเกตตี้หรือว่าหนังที่เป็นหนังเรื่องเกี่ยวกับคาวบอยแต่ว่ากำกับโดยผู้กำกับอิตาเลียนเนี่ยนะครับจริงๆมี reference หรือว่าอ้างอิงที่เป็นแรงบันดาลใจเยอะมาก แต่วันนี้เราแตกมาให้ สาม จุดด้วยกันที่ถือว่าน่าสนใจทั้ง สาม เรื่องเลยนะครับผมเรื่องแรกถือว่าเป็นแรงบันดาลใจหลักเลยก็ว่าได้ ถ้าคุณยังจำเรื่องราวของ Kill Bill ได้คร่าวๆเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักฆ่าอยู่ในแก๊งที่มีหัวหน้าแก๊งชื่อบิล ท้องจะออกไปแต่งงาน บิลรู้หัวหน้ารู้ปุ๊บก็รู้สึกไม่พอใจ ก็มาล้างแค้นฝังกระสุนลงบนหัวของเธอ เธอฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วก็ไปล้างแค้นบิลคือฆ่าล้างแค้นชายโฉดแต่ว่าคราวนี้พูดถึงผลงานที่เป็นแรงบันดาลใจหลักในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ Lady Snowblood Lady Snowblood เป็นภาพยนตร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จากฝั่งญี่ปุ่นที่สร้างมาจากมังงะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวการ์ตูนเองเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับ Kill Bill ด้วยนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องเท่านั้นที่เขาหยิบจับนำมาใช้ แต่เดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังก่อน Lady Snowblood เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูกิ คือโตขึ้นมาในคุกนะครับผม สุดท้ายเธอก็ได้ออกมาจากคุก แล้วก็ได้มาเป็นนักฆ่า แล้วก็ไปตามล่าฆ่าผู้ชาย สาม คนที่เคยข่มขืนฆ่าแม่ของเธอฆ่าพ่อของเธอ และฆ่าพี่ชายของเธอฆ่าล้างแค้นชายโฉด คุ้นๆไหมฮะ อ่ะ นั่นเป็นจุดหนึ่งนะครับผมที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำ Kill Bill นะฮะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยมันยังมีทั้งเรื่องของเทคนิคการถ่ายทำช็อตที่เราสามารถบอกได้เลยว่า เฮ้ย อันเนี้ยเคยเห็นใน Kill Bill มาก่อนนี่หว่า มันก็โผล่มาอยู่ในหนัง Lady Snowblood หรือต้องบอกว่าจาก Lady Snowblood มันโผล่ไปอยู่ในหนังของ Kill Bill เองนะครับ ช็อตหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นเลยชัดๆแน่ๆ ก็คือช็อต พี โอ วี หรือว่ามุมมองแทนสายตาของ The Bride ที่มองขึ้นมาเนี่ยนะฮะ แล้วก็เจอกับแก๊งนักฆ่าอีก สี่ห้า คนที่เหลือที่เป็น Serpent เอ่อ Society เนี่ยนะครับที่เป็นชื่อ เพราะว่านางเอก The Bride เองนี่เขาก็มีชื่อ code name ที่เป็นงูเหมือนก็คือ Black Mamba นะฮะก็คือมองขึ้นมาเจอ สี่ คนแล้ว สี่ คนก็มองกลับเข้ามาที่ The Bride นะฮะนี่ก็เป็นซีนที่เห็นได้ชัดเลยว่าได้รับแรงบันดาลใจมาแบบเต็มๆเลย เท่านั้นยังไม่พอฉากสุดท้ายหลังจากที่ปราบ Crazy เอทตี้เอท เสร็จเรียบร้อย เปิดประตูออกไปคุณจะเห็นสวนญี่ปุ่นที่คลุมด้วยหิมะขาวๆ จนดวลดาบกันเสร็จเรียบร้อย The Bride ของเราก็ใช้คาตานะเนี่ยนะฮะเปิดกะโหลก ของโอเรนอิชิสำเร็จเสร็จเรียบร้อย เพลงก็ขึ้นมา เพลงนั้นคือ Flower of Carnage นะฮะที่ขับร้องโดยคุณเมโกะคาจิ ซึ่งเป็นนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องนี้ Lady Snowblood
因果な重さ見つめて
อีกหนึ่งจุดครับผม เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บแจ๊บแจ๊บนะฮะเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟัง แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเกร็ดเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่น่าสนุกดีนะครับผมแล้วก็เป็นความกวนของเควนติน ตารันติโนด้วย ก็คือเรื่องของซอนนี่ชิบะที่มารับบทฮันโตริฮันโซฮันโตริฮันโซถ้าใครเคยอ่านการ์ตูนเองเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นยอดนินจาของญี่ปุ่นใช่ไหมฮะแล้วก็ อ่ะ ตอนผมเด็กๆอ่ะฮัตโตริดังขนาดไหนก็คือฮัตโตริดังขนาดที่ทุกคนจะต้องแบบนิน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 จาฮัตโตริจำได้ไหมฮะนั่นแหละฮะคือฮัตโตริฮันโซซึ่งซอนนี่ชิบะที่มารับบทฮัตโตริฮันโซแล้วก็เป็นคนตีคาตานะหรือว่าดาบให้ The Bride ไปฆ่าบิลเนี่ยนะครับผมจริงๆเขาเคยรับบทนี้มาก่อนแล้ว รับบทเดียวกันเลยฮัตโตริฮันโซเนี่ยนะฮะในภาพยนตร์เรื่อง Shadow of Warrior เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเออมันก็แปลกดีและที่สำคัญ ญี่ปุ่นกับจีนอ่ะคุณรู้อยู่แล้วถ้าดูหนัง Shaw Brothers คุณจะไม่ได้เห็นความเป็นญี่ปุ่น คุณดูหนังญี่ปุ่น คุณก็จะไม่ค่อยเห็นความเป็นจีนหรอก แต่ว่าก็จะบอกแบบนั้นก็ไม่ได้นะฮะ เพราะในยุคหนึ่งที่หนัง Shaw Brothers เองเฟื่องฟูมากๆ ญี่ปุ่นเขาก็เคยมีทำหนังเรื่องเกี่ยวข้องกับกังฟูกับนินจามาเจอกัน วูแทง versus นินจา วูตังก็คือบูตึงใช่ไหมฮะ บูตึงเจอกับนินจา ซึ่งหนังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่อันนั้นเป็นอีกจุดหนึ่ง คราวนี้มาถึงอีกหนึ่งจุด เรื่องของนักพรตคิ้วขาวไปเม่ย คนนี้นี่มีความสำคัญมากใน Kill Bill นะครับ แล้วก็หลายคนผมลองไปหาข้อมูลดูเขาบอกว่าน่าจะเป็นคนที่ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ว่ามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์หรือเปล่า แต่ว่านักพรตคิ้วขาวท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาหรือว่าสอนวิชาให้กับบิลรวมไปถึงสอนวิชาให้กับ The Bride หรือ Black Mamba หรือ Beatrix ของเราเนี่ยไปล้างแค้นบิลด้วย นั่นก็คือวิชาดัชนี ห้า จุดปิดวิญญาณ หากคุณโดนดัชนีนี้เข้าไป ห้า จุดแล้วศัตรูเดินออกไปเพียงแค่ ห้า ก้าวลมปราณจะแตกซ่านและตายทันที นี่โอ้โหแม่งโคตรจีนเลย แต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ตารันติโนเองเนี่ยหยิบจับเข้ามาใส่ในหนังเรื่องนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนของการรับบทไปเม่ยเองเนี่ยคือมันน่าสนใจนิดนึงตรงที่บทนักพรตคิ้วขาวที่โผล่มาเยอะมากๆในหนังของ Shaw Brothers ในยุค เจ็ดสิบ เองเนี่ยจริงๆแล้วนำแสดงโดยหลอลี่นะครับผมซึ่งตัวตารันติโนเองก็อยากได้หลอลี่กลับมารับบทไปเม่ยเนี่ยแหละแต่ว่าในช่วงของการถ่ายทำ Volume ทู เองเนี่ยหลอลี่เขาเกิดการเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวไปก่อนนะฮะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่หลอลี่ไม่สามารถกลับมารับบทอาจารย์หรือว่าท่านปรมาจารย์ไปเม่ยได้นะครับน่าเสียดายมากๆยวนหัวปิงผู้กำกับเขาก็เลยชวนตารันติโนว่าอ่ะงั้นมึงก็เล่นเองสิก็มึงก็ชอบไม่ใช่เหรอไปเม่ยอ่ะตารันติโนบอกว่าโอเคก็ถ้ามันเป็นการแสดงแบบพูดบทนู่นนี่อย่างเงี้ยมันก็ยังสบายๆแต่บทไปเม่ยเองเนี่ยพูดจีนกวางตุ้งด้วยสอนกังฟูนางเอกด้วยโอ้โหมันคือต้องมีท่าลำท่าสอนที่มันเป็น silhouette สวยๆเนี่ยนะฮะก็ตารันติโนก็เลยบอกว่าโหไม่น่าไหวอย่างนี้หวยก็เลยไปตกที่หลิวเจียฮุยครับผมย้อนกลับไปให้นิดหนึ่งหลิวเจียฮุยเองเนี่ยเป็นนักแสดงที่แสดงหนังจีนมาโอ้โหตั้งแต่ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ ยาวมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วเขาก็ได้รับบทจอห์นนี่โมในแก๊ง Crazy เอทตี้เอท คนที่หัวโล้นๆใส่หน้ากากนั่นแหละฮะนั่นคือคนเดียวกันกับปรมาจารย์ไปเม่ยนะฮะที่อยู่ใน Kill Bill Volume ทู เหตุผลที่ทารันติโนเลือกหลิวเจียฮุย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะคือต้องบอกว่าหลิวเจียฮุยเองเนี่ยรับบทในภาพยนตร์ของชอว์บราเธอร์หลายเรื่อง แล้วก็เจอคู่ปรับนั่นก็คือปรมาจารย์ไปเมยที่แสดงโดยหล่อลี่หลายต่อหลายรอบมากทารันติโนก็เลยบอกว่าอ้าวมึงก็คุ้นเคยกับเรื่องของไปเมยคุ้นเคยกับบทนี้อยู่แล้วทำไมไม่เล่นเองซะเลยล่ะแล้วสุดท้ายเราก็ได้เห็นความมหัศจรรย์นะครับของหลิวเจียฮุยที่สามารถรับบทเป็นจอห์นนี่โมในแก๊ง Crazy เอทเอท ได้อย่างโคตรมัน แล้วก็มารับบทเป็นปรมาจารย์ไปเมยที่ดูลึกลับ ดูน่ากลัว แล้วก็มีทักษะ ของวิชากังฟู มีพลังอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า โห สุดยอดมากเลยครับท่านปรมาจารย์ ผมจะต้องเรียนวิชากับท่านกับดัชนี ห้า จุดปิดวิญญาณครับ เอาละฮะ เล่ามาจนถึงตอนนี้นะครับผม นี่คือทั้งหมดที่ผมเก็บมาฝากในวันนี้ ย่อยมาแบบง่ายๆเลยใน Culture Shake ของเราที่พูดถึงลูกบ้านในการหยิบเก่ามาเล่าใหม่ของเควนติน ตารันติโนนะครับผู้กำกับอัจฉริยะคนนี้ ถ้าคุณผู้ชมติดตามรายการนี้อยู่นะฮะสำหรับ Culture Shake และชื่นชอบ สามารถกดติดตามได้ทางเพจ THEPEOPLE นะครับผมรวมไปถึงช่องทาง เอาดาบคาดให้ช่องทาง ข้างล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว Culture Shake ข้างหน้าเราจะพูดถึงเรื่องของใครหรือเรื่องอะไรกลับมาติดตามกันนะครับ ฟันดูไม่แรงเลยวะ